สวัสดีครับนักศึกษาก็วันนี้ก็มาถึงบทที่ 3 แล้วนะครับ บทนี้เนี่ยชื่อว่า ข้อมูลสารสนเทศ เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ซึ่งก็เป็นบทที่สำคัญเหมือนกัน แล้วก็ออกข้อสอบเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันเร็วๆเลย นะครับ ในบทนี้จะพูดถึงเรื่องของข้อมูลและสารสนเทศนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะว่าโลกในยุคปัจจุบันเนี่ยมัน ใช้สิ่งที่เรียกว่าสารสนเทศเนี่ยเข้ามามีบทบาท ในการตัดสินใจค่อนข้างเยอะนะครับ พวกองค์กรใหญ่ๆ ใหม่ๆเนี่ยแม้แต่ราชภัฏเราก็ต้องใช้เรื่องพวกนี้นะครับ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ ถ้าคุณไปทำงานเนี่ยคุณได้เจอแน่นอน แล้วก็ประเภทของสารสนเทศนะครับ แล้วก็การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เรามาเริ่มต้นที่ส่วนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้สารสนเทศเนี่ยเกิดประสิทธิภาพเนี่ยเขาเรียกว่าข้อมูลนะครับ หรือ raw data ซึ่ง มันควรจะเป็นข้อเท็จจริงนะครับ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขตัวอักษรสัญลักษณ์ วิดีโอรูปภาพเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็น Data ได้หมดนะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้ข้อมูล มันดีเนี่ย มันก็คือสิ่งที่เราเก็บมานะครับ สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือหนึ่งมีความถูกต้องมีความแม่นยำนะครับ แล้วก็เป็นปัจจุบันที่สุด อย่างยกอย่างเช่น ถ้าดูใน ไฟล์ชีตตัวนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า เนี่ย raw data เราเนี่ยมันจะมีการเก็บ ส่วนของ ID ส่วนของวันที่เห็นไหมครับเขาเก็บเป็น format ของวันที่แล้วก็เป็น text ต่างๆนะครับ ถ้าดูดีๆใน category เนี่ยมันก็จะมีส่วนของ การเป็นหมวดหมู่อยู่นะครับ สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นสิ่งที่ สามารถนำไปเป็นสารสนเทศในอนาคตได้ นะครับ ก็spoil ก่อนเลยก็คือว่า สารสนเทศที่ดีข้อมูลต้องถูกต้อง นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะ สารสนเทศไม่พอแล้วเดี๋ยวนี้มันไปเรื่อง AI เรื่องอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าข้อมูลพื้นฐานมันไม่ดีเนี่ย ทุกอย่างก็จะตอบผิดไปหมด ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ครับเรื่องการเก็บข้อมูลที่ถูกต้องการแยกข้อมูลขยะออกไปอะไรเงี้ย ทีนี้เรามี raw data ใช่ไหมครับ เมื่อ raw data ถูกประมวลผลเนี่ย เขาเรียกว่าสารสนเทศ ถ้าดูจากรูปเนี่ยก็จะเห็นว่าเรามี raw data เป็นตัวเลขเนาะ ทีนี้เราให้ context ตัวหนึ่งนะครับ หรือให้ กระบวนการบางอย่างเนี่ย เพื่อที่จะให้เกิดการ process นะครับเช่นเขาบอกว่าเนี่ย เรารับ ตัวเลขนี้มานะครับ เอาตัวเลขนี้ไปประมวลผล อย่างเช่นหาค่าเฉลี่ย เราใช้สารสนเทศก็คือ 67%แทนที่เราจะต้องไปอ่าน raw data เนี่ย เราสามารถที่จะใช้ เลข 67%เนี่ยในการตัดสินใจได้เลย อันนี้เรียกว่าสารสนเทศนะครับ ซึ่งสรุปแล้วก็คือสารสนเทศเนี่ยคือข้อมูลที่ถูกประมวลผลนั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถสร้างคุณค่าแล้วก็ความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นมาได้ ก็อยู่ที่ว่าเราใช้ นิยามอะไรในการ หรือใช้เทคนิคอะไรอัลกอริทึมอะไรนะครับ ในการเรียก raw data เนี่ยให้มันได้ค่าที่เราสนใจขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เรียกว่าการประมวลผลสารสนเทศนะครับ information processing โอเคไหมก็คือทำไงก็ได้ครับ หรือแม้แต่การเข้าไป search อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นสารสนเทศได้นะ เช่นมีใครได้คะแนน มากกว่า 50% บ้างอะไรเงี้ยนะครับ มันก็ถือว่าเป็นสารสนเทศได้เหมือนกัน ซึ่งในกระบวนการเนี่ยที่ผมเรียนเนาะผมก็เรียนวิทย์คอมมา มันก็จะเป็นเรื่องของการ เตรียมข้อมูลต่างๆครับ เพื่อที่จะเอาเข้าคอมพิวเตอร์นั่นเอง โอเคแหละสารสนเทศอาจจะประมวลผลด้วยคนได้ครับแต่สารสนเทศแบบเยอะๆมันไม่มีทางใช้คนได้ครับยังไงมันต้องใช้คอมพิวเตอร์เท่านั้น นะครับ ดังนั้นรูปแบบการเก็บข้อมูลเนี่ยมันควรจะถูกแปลงในรูปแบบของดิจิตอล ซึ่งตอนเนี้ยประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญตรงนี้มากครับข้อมูลกระดาษอะไรเงี้ยเขาเริ่มไม่เอาแล้ว เช่นเราต้องการเก็บข้อมูลทั้งหมดนะครับเราก็ต้องเก็บจำนวนมากแล้วเก็บอย่างทันเวลา เช่นการลงทะเบียน การเก็บประวัติบุคลากรนะครับ เมื่อทำเสร็จเราก็จะตรวจสอบข้อมูลครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่า หรือมันมีความซ้ำซ้อนไหม ทำไมถึงสำคัญเพราะว่า ถ้าเราข้อมูลที่มัน ผิดเข้าไปครับคำตอบของมันก็จะผิดด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราสามารถแปลงข้อมูลนะครับ ให้เป็นรูปแบบของสารสนเทศได้ เช่นการ จัดแบ่งข้อมูลนะครับ เพื่อให้มันแยกกลุ่มได้อย่างเงี้ยถ้าเราเห็น category เมื่อกี้ มีการ sorting นะครับก็เรียกการจัดเรียงข้อมูล เพื่อให้มันลดระยะเวลาในการค้นหาได้ โอเคไหมมันเป็นการเรียกค้นข้อมูลคืนได้เร็วขึ้นนะครับ การจัดเรียงข้อมูลเหมือนแฟ้มอ่ะ ไปจัดแฟ้มอย่างเงี้ย แต่ในคอมพิวเตอร์มันจะใช้อีกวิธีหนึ่ง การสรุปผล มันก็จะทำให้ แทนที่เราจะต้องอ่าน raw data เราก็ไม่จำเป็นต้องดู raw data นะครับ เราก็ได้สารสนเทศที่มันค่อนข้างง่าย นะครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดของการที่มันแปลงข้อมูลมันคือต้องการใช้การคำนวณครับ การคำนวณหรือการ computing เนี่ย มันจำเป็นต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการสร้างขึ้นมา เป็นไงสำคัญไหม หลังจากที่เราได้สารสนเทศแล้วนะครับ มันก็จะมีรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่าการ maintenance ต่างๆ เช่นการดูแลข้อมูลนะครับ เพื่อให้ไม่ให้มันสูญหาย หรือเพื่อให้มันสามารถนำไปใช้กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นได้ ครับ หรือการเก็บรักษาข้อมูล หรือการคัดลอกข้อมูล หรือก็ การสื่อสารก็คือสามารถกระจาย สารสนเทศเราเนี่ยไปที่ต่างๆได้ครับ ซึ่งในยุคนี้มันก็เป็นยุคของอินเทอร์เน็ตเนาะ เราสามารถที่จะ ส่งข้อมูลผ่านกันได้ นะครับ ถ้าเราดูดีๆเนี่ยในยุคเนี้ยที่มันเกิดขึ้นนะครับ มันอารมณ์มันประมาณแบบ คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องมันแลกข้อมูลกันนะ AI แต่ละตัวมันพยายาม แลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะเพื่อให้มันพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่มันเกิดขึ้นในยุคนี้นะ ทีนี้เรามาดูว่า เมื่อเราเข้าใจว่าสารสนเทศเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนาะเราเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ มันก็จะมีคุณสมบัติหรือคุณลักษณะที่เราควรจะสร้างสารสนเทศเหล่านี้ขึ้นมานะครับ ก็คือว่า เรียกว่าคุณลักษณะของสารสนเทศที่ดีนะครับ spoil อีกก็คือว่า ถ้าเป็นผมนะฮะผมจะบอกว่าสารสนเทศที่ดีเนี่ยต้องมีความถูกต้องครับ ผมไม่สนใจหรอกว่ามันจะเยอะมันจะน้อยครับถ้ามันเยอะมันน้อยมันผิดอย่างเงี้ย ผมคิดว่าเป็นสารสนเทศไม่ดีอย่างเช่น fake news ต่างๆเนี่ยที่มันถูก gen ขึ้นมาเนี่ยครับจากสารสนเทศนะ gen ขึ้นมาจาก raw data นะแต่ว่ามันให้คำตอบที่ผิด มันตั้งใจให้ผิดอย่างเงี้ยผมถือว่าเป็นสารสนเทศที่ ไม่โอเคนะครับความถูกต้องเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด นะครับ ถ้ามันสามารถ access ได้ง่ายก็ดีครับ clarify นะครับก็คือทำให้มันเข้าใจง่ายชัดเจนมากขึ้น หรืออันนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็คือเต็มไปด้วย ความครบถ้วนนะครับสมบูรณ์ก็คือว่า อ่านเยอะหน่อย แต่ครบนะครับแต่คนอาจจะไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีนะในการเพิ่มเติมข้อมูลเหล่านี้นะครับ คนจะชอบอันนี้ ทำยังไงได้ให้สารสนเทศเนี่ยเล็กกระทัดรัด เหมาะกับคนที่ใช้นะครับ บางทีเราต้องไปอ่าน อย่างเช่นคุณเคยเข้าสถานที่ราชการไหมต้องไปอ่านวิธีการทำอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมครับอันนี้เขาจะแปลงมาเป็นรูปภาพแปลงมาเป็นอินโฟกราฟิก นะครับ อันนี้ก็ดูคุณค่านะครับของ ความประหยัด มีอีกไม่ได้มีแค่นั้นนะฮะ รูปแบบการนำเสนอที่มันเหมาะสมนะครับอย่างเด็กก็ควรจะอยู่ในรูปแบบหนึ่งผู้ใหญ่ก็ควรอยู่ในรูปแบบหนึ่งนะครับตรงความต้องการอันนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะว่าสื่อตอนนี้มันเยอะ นะครับ ไม่ได้ว่าสารที่ทุกอย่างมันจะเข้าถึงทุกคนได้นะเราก็ต้องทำเพื่อบางคนนะครับ ข้อ10นะครับมีความน่าเชื่อถือ จากแหล่งที่น่าเชื่อถือ ถ้าคุณดูนะ AI สมัยเนี้ยเขาก็ใช้คำสารสนเทศทั้งหมดในโลกเนี่ย บางทีคำตอบมันผิดครับเพราะว่ามันเอามาจากทุกแหล่งมากเกินไปครับ เขาก็เลยมีวิธีการ minimize AI เนี่ยให้มัน เอาแค่ข้อมูลที่น่าเชื่อถือเนี่ยมาคำตอบมันก็ถูกต้องเท่าเดิม นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญ Secure ไหมนะครับปลอดภัยไหมก็คือบางข้อมูลมันเป็นความลับอะไรเงี้ยนะครับข้อมูลของพวกเราอะไรเงี้ยมันก็ควรจะต้องมีวิธีการในการจัดเก็บข้อมูลที่ดีนะครับไม่ใช่ให้ใครเข้ามาดูได้หมด ง่าย simple ไม่ซับซ้อนนะครับ อันนี้ก็แปลกๆนะสร้างความเซอร์ไพรส์ได้นะครับความประหลาดใจ อันนี้คือคุณสมบัติข้อดีย้ำอีกรอบนะครับว่ามันควรจะต้องถูกต้องนะครับ ถามว่าความถูกต้องดูได้จากอะไร ก็ดูได้จากปัญญาของคนอ่านสารนั่นนะครับบางทีเรารับข้อมูลผิดๆมาเราควรจะระวังตัวด้วย ไม่ใช่เชื่อทุกอย่างนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูประเภทข้อมูลกันนะครับว่ามันมีข้อมูลแบบไหนบ้างที่มันสามารถ ฟีดเข้ามาหรือเติมเข้าไปในสารสนเทศได้บ้างนะครับ ยกอย่างเช่นข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่มันนับได้ครับเช่น จำนวนต่างๆนะครับตรงเนี้ย ก็เป็นข้อมูลที่สามารถเก็บเข้าไปได้นะครับข้อมูลที่สามารถวัดได้นะครับอย่างเช่นส่วนสูงน้ำหนักต่างๆนะครับ ระยะทางนะครับข้อมูลที่เกิดจากการสังเกตบางทีมันอาจจะวัดเป็นตัวเลขไม่ได้มันจะเป็นนิยามอะไรบางอย่างนะครับ ก็ข้อมูลที่เกิดจากการสัมภาษณ์นะครับโดยการสอบถาม ถ้าเราไอ้เมื่อกี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่มันแปลกๆนะถ้าในเนี้ย อันเนี้ยคือชัดจริงนะครับ เขาเรียกว่าข้อมูลเชิงปริมาณกับข้อมูลเชิงคุณภาพตรงนี้มันอยู่ในเรื่องงานวิจัยด้วยนะก็คือว่า ข้อมูลเชิงปริมาณเนี่ยคือสามารถวัดได้ โอเคไหมวัดได้อ่ะมันจะมี2แบบคือแบบเป็น discrete ก็คือไม่ต่อเนื่องนะครับมันอาจจะ มีจำนวนมาแล้วก็หายไปอะไรประมาณเนี้ยกับข้อมูลที่ต่อเนื่องครับอย่างเช่นการเก็บเป็น sequential มา เช่นรายได้การจ่ายภาษี ผลคะแนนในแต่ละเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เขาเรียกเป็นแบบ sequential หรือ continuous data อันนึงอันเนี้ยคนชอบทำวิจัยแต่ว่ามันก็แปลกๆเวลาเข้า AI มันก็จะงงๆเวลาทำสารสนเทศมันก็สวยอะ แต่มันก็ตอบไม่ได้ว่า Data มาจากไหนเขาเรียกข้อมูลเชิงคุณภาพก็คือเป็นการจับลักษณะต่างๆนะ ที่มันสามารถที่จะ สังเกตได้เช็คได้นะครับ อันนี้ข้อสอบจะออกเยอะนะครับอันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลแบบ2แบบนะครับเขาเรียกว่า primary data กับ secondary data นะครับ ข้อมูลแบบแรกเนี่ยคือข้อมูลที่ถูกเก็บมา โดยตรงนะครับเขาเรียกข้อมูลปฐมภูมิเก็บโดยตรงนะครับ เห็นยังไงเก็บอย่างนั้น แต่อีกแบบคือ ไปยืมเข้ามาขอใช้เขานะครับยืมแหล่งข้อมูลอื่นมาเพื่อเอามาวิเคราะห์ บางอย่างเราอาจจะเกิดไม่ทันครับ อย่างเช่นอ่ะไปเก็บข้อมูลเมื่อ100 ปีที่แล้วเงี้ยครับ มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไปเก็บได้ใช่ไหม เราก็ควรจะต้อง ไปขอข้อมูลเก่าๆที่เขามีอยู่นะครับ เพื่อเอามาเก็บแล้วก็มาประมวลผลให้มันเป็นรูปแบบของการตีความในปัจจุบัน นี่จะออกข้อสอบครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า พีระมิดของผู้บริหารนะก็คือว่าผู้บริหารเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะใช้ข้อมูลที่แตกต่างกันนะครับ อย่างเช่น ในระดับปฏิบัติการเนี่ยก็คือออฟฟิศทั่วไปนะครับ เจ้าหน้าที่ทั่วไปเนี่ย เขาใช้สิ่งที่เรียกว่า TPS หรือ Transaction Processing System นะครับ ก็คือ การพิมพ์ดีดเข้าไปเนี่ยพิมพ์กรอกเข้าฟอร์มต่างๆนะครับ เวลาคุณใส่ Google Form เนี่ยเขาเรียกว่าการดำเนินการแบบ transaction ก็ใส่เข้าไปก็จะได้ข้อมูลทุกอย่างเตรียมไว้นะครับ เมื่อเตรียมเสร็จปุ๊บเขาก็ใช้คนอย่างผมเนี่ย เอาข้อมูลเหล่านี้มาประมวลผล เพราะว่าผู้บริหารระดับกลางเขาไม่สามารถที่จะมีเวลาไปดูเอกสารทั้งหมดได้นะครับ เขาจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า MIS ขึ้นมานะครับ Management Information System เพื่อลดเวลาในการประเมินหรือในการตัดสินใจนะครับ แล้วก็พัฒนามันในระดับของ Decision Support System ก็คือ DSS เนี่ยก็คือ ให้คอมพิวเตอร์เนี่ย ตัดสินใจให้ระดับหนึ่งเลย นะครับ แล้วคุณเลือกเอาว่าคุณจะเอาการตัดสินใจในรูปแบบไหน ซึ่งมันโหดมาก มันคือรูปแบบของ AI แล้วนะ ตรงนี้นะครับ แล้วหนักไปกว่านั้นนะครับ ผู้ระดับสูงเนี่ยไม่มีเวลาดูแม้กระทั่ง MIS ครับ เขาเลยสร้างระบบที่ชื่อว่า Expert System ขึ้นมานะครับ EIS ตัวเนี้ยนะครับ ก็คือ มันให้ AI เนี่ยสามารถที่จะ ตัดสินใจและเขียนแผนออกมาได้ เช่นเรามีความเสี่ยงอะไร เรามีจุดด้อยอะไร มันจะเขียนแผนออกมาให้เลยครับ ตรงไหนควรจะไปจัดการ ตรงไหนควรจะเพิ่มงบประมาณ AI จะเป็นคนจัดการให้ ซึ่งโหดมาก แล้วเขาใช้กันจริงๆนะ ก็ที่ผมได้เงินก็เนี่ยแหละระบบข้างบนเนี่ยระดับสูงระดับกลางนะครับ ส่วนระดับนี้ก็ทำได้เหมือนกัน นะฮะเขียนเว็บไซต์ เขียนแอปทำฟอร์มต่างๆนะครับ แต่เป้าหมายคือทำเสร็จเนี่ยก็เอาไปประมวลผลเพื่อได้สารสนเทศครับ เพราะทุกสารสนเทศมีเงิน ทุกสารสนเทศ มีมูลค่าของมันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ เราสามารถที่จะ แบ่งประเภทต่างๆนะครับ ในการใช้สารสนเทศได้นะครับ อย่างเช่นเนี่ยอย่างเงี้ยการรับจ่ายบิลการเก็บข้อมูลคงคลังอย่างเงี้ยมันคือ TPS ใช่ไหมจำได้ไหม ก็คือให้คนเนี่ยเติมข้อมูลไปแบบเรียลไทม์ครับเติมไปเรื่อยๆครับเป็นแสนแสนล้านล้านข้อมูลก็เติมไป นะครับ เพื่อให้มันได้ Data TPS Data ขึ้นมา ส่วนเขาจะไปทำ report ในระดับเบื้องต้นก็ทำได้ครับว่าวันนี้ประมวลผลไปแล้ว ข้อมูลกี่อันอะไรประมาณเนี้ยก็แล้วแต่เขานะครับนี่คือเบื้องต้นในการทำธุรกิจนะอย่างเช่นเซเว่นนะคุณจ่ายเงินเนี่ยคือ TPS นะครับ หลังจากนั้นครับเมื่อเราได้ข้อมูลระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะข้อมูลมหาศาลพวกนั้นเนี่ยสามารถมาทำเป็น MIS ได้ นะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้เอาข้อมูลเหล่านี้นะครับให้ผู้บริหารเนี่ยคิดเพื่อไปตัดสินใจครับ แต่คอมพิวเตอร์ยังไม่ดีไซน์ให้นะได้ข้อมูลที่มันย่อยง่ายนะฮะเอามาใช้ประโยชน์ได้ก็ค่อยไปวางแผนกันอีกทีหนึ่ง รูปแบบนี้ก็คือ1คือดึงข้อมูลมานะครับ เพื่อให้ผู้บริหารสามารถ รับรู้รับทราบเข้าใจร่วมกันได้นะครับ ทีนี้ Advanced ขึ้นไปนะครับเขาเรียก DSS นะครับ หรือ ESS นะเช่น Executive Support System พวกเนี้ย มันเอาข้อมูลทั้งหมดครับ มาตัดสินใจให้เลย อยู่ที่ว่าหัวหน้าจะเชื่อไม่เชื่อก็ได้ นะครับ มันสามารถเช็คได้เลยนะว่าเฮ้ยควรจะมีแผนอะไรเพื่อตอบโจทย์บางอย่างเช่นอ่ะทำไมคนลาออกเยอะอะไรเงี้ยมัน detect ได้เลยนะครับหรือว่าเราควรจะขยายโรงงานใหม่ไหมเราควรทำ product ตัวไหนที่มันตอบโจทย์มากกว่านี้อะไรเงี้ย ที่จะสามารถช่วยเรื่องนี้ได้ครับจากข้อมูลนะ ไม่ใช่จากความรู้สึกนะจากข้อมูล ครับ ขึ้นไป EAS นะครับ มันก็จะถูกออกแบบมาเพื่อผู้ระดับสูงนะครับ เอาไว้ดู เอาไว้เช็คเอาไว้คลิก นะครับ เราผู้ระดับสูงก็คงจะไม่มีเวลามาทำคอมพิวเตอร์นะครับเขาก็ดีไซน์ให้มันง่ายๆนำเสนอง่ายๆนะครับเป็นรูปแบบกราฟหรือรูปแบบที่เข้าใจได้ง่าย ที่5เนี่ยระบบออฟฟิศนะครับมันก็ทั่วๆไปนะครับ จากการที่จะทำ เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติว่าคุณเซ็นอะไรเงี้ยเนาะเซ็นเอกสารอะไรเงี้ยนี่เขาก็เลิกเซ็นแล้วก็ใช้ลายเซ็นดิจิตอลหรือการใช้อีเมลในการส่งกันในการ tracing การ tracing คือการแบบ ดูว่าไอเนี่ยคำสั่งเนี้ยมันไปถึงใครนะครับผ่านรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ นะครับหรือแม้แต่ทั้งเราสอนกันเนี่ยเช็คชื่อกันเนี่ยผ่าน video conference นะครับ ไม่จำเป็นต้องมาเองออฟฟิศต่อไปนะครับ ES Expert System นะครับหรือ AI นะฮะนี่แหละอันนี้คือผมทำ ก็คือเขาจะเอาข้อมูลทุกอย่างมาแล้วก็มาสร้าง knowledge base ตัวหนึ่งครับ แล้วเมื่อ knowledge base ตัวนี้มีระดับหนึ่งคุณสามารถให้คนเนี่ยเข้าไปสอบถามได้ คนสามารถเข้าไปสอบถามแล้วมันตอบด้วย AI ครับมันตอบด้วยข้อมูลพื้นฐานที่มันถูกเรียนมานะครับถ้าคุณลองใช้พวก ChatGPT ต่างๆเนี่ย มันจะสามารถทำเรื่องพวกนี้ได้นะครับ และผู้บริหารก็สามารถที่จะเข้าไป ให้มันช่วยในการ คือถามเป็นคำพูดเลยครับถามเป็นคำพูดเลยมันก็ปริ้นออกมาเลยนะครับ คำตอบ โอเค มาใน section นี้นะครับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ เมื่อกี้เป็น section สารสนเทศเนาะอันนี้เป็น section ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับมีการสอบด้วยนะ ตอนคุณจบคุณจะต้องสอบระบบที่ผมสร้างขึ้นมา เขาเรียกว่า Digital Literacy นะครับ ก็คือว่า คุณควรจะมีความรู้อะไรบ้างก่อนที่จะออกจากมหาลัยราชภัฏ โอเคไหม ทำยังไงมันไม่ได้พูดถึงเรื่องคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะมันพูดถึงเรื่องการใช้เทคโนโลยีการทำงานร่วมกันการสื่อสารออนไลน์เหมือนที่เราเรียนหนังสือเนี่ยครับ แทนที่เราจะต้องไปเรียนเจอหน้ากัน ลองเรียนผ่านวิดีโอได้ไหม ลองส่งงานผ่านแอปพลิเคชันบางอย่างได้ไหมนะครับลองใช้ แอปบางอย่างตอบ โจทย์ของการบ้านได้ไหมประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่ควรจะมีนะเราก็พยายามนำเสนอแบบนี้ให้นักศึกษาได้เข้าใจนะครับ ในหัวข้อนะครับที่นักศึกษาควรจะรู้ก็คือเรื่องของ ผู้ใช้นะครับจะต้องมี skill อะไรบ้างในการใช้คอมพิวเตอร์กับอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่สองคือเรื่องของความเข้าใจ ก็จะเป็นเรื่องของความรู้ นะที่เราได้นำเสนอกันมาได้เรียนกันมาเนี่ยนะครับ สามก็คือสามารถที่จะ ใช้สื่อดิจิตอลพวกนี้สามารถผลิตชิ้นงานออกมาได้ อย่างครั้งที่แล้วให้ทำ PowerPoint ไป หรือให้ถ่ายรูปหรือให้ capture บางอย่างอันนี้ก็เป็นเรื่องของการ create นะครับ 4เรื่องการเข้าถึงข่าวสารต่างๆนะครับเรื่องของการใช้งาน แม้กระทั่งข้อมูลข่าวสารหรือแม้กระทั่ง AI อะไรเงี้ยนะครับคุณก็ต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้ด้วย อันนี้เก่าแล้วนะครับ6ตัวนี้เก่าแล้วตอนนี้มันมี9ตัวนะตัวมันจะมี9บวก1ก็คือมี AI ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆปรับปรุงกัน สิ่งแรกนะครับที่เราควรจะต้องเรียนรู้ก็คือว่าต่อไปองค์กรทุกองค์กรจะอยู่ในรูปแบบของดิจิทัลนะครับ เขาเรียกว่า digital transformation เราจะเปลี่ยนถ่ายจาก รูปแบบอนาล็อกเดิมๆนะฮะใช้คนใช้อะไรให้รูปแบบของดิจิตอล 100% นะครับ ซึ่งมันจะเกิดมูลค่ามหาศาลขึ้นมาเลยนะ เนี่ยเขามาใช้ในเรื่องต่างๆครับเรื่องการขายของออนไลน์ นะ ส่วนต่อมาคือส่วน Big Data ครับเมื่อเรามีข้อมูลมหาศาลหรือว่ามีการเก็บข้อมูลเยอะ มากๆนะครับเราสามารถที่จะใช้คอมพิวเตอร์ ที่เราเห็นเนี่ยพวก Google เนี่ยนะฮะเขาใช้เรื่องพวกนี้นะครับคือเอาข้อมูลต่างๆมาประมวลผลนะครับ คือเราอยากใช้ Excel ในการประมวลผลบางอย่างได้นะครับ แต่ถ้าข้อมูลมันมีประมาณพันล้าน record ซึ่งพันล้าน record ผมก็เคยทำนะ เอาข้อมูลพันล้าน record มา เอามาทำได้ยังไง ให้เกิดสารสนเทศได้ยังไงมันก็จะมีวิธีการนะครับมี แล้วบาง Data มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นตารางเนี่ยนะบาง Data มันเป็น text มาเนี่ยเราจะทำไงให้มันอยู่ในรูป คัดมันให้มันมาอยู่ใน Database ได้ นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ท้าทาย อะไรยากได้เงินเนี่ยก็ได้เงินจากพวกนี้นะครับมันยากจริงฮะแต่มันได้เงินน่ะก็น่าสนใจ ข้อมูลพวกนี้นะครับ ข้อมูลดาวเทียมอะไรเงี้ยก็น่าสนใจข้อมูลส่วนใหญ่ผมจะใช้ข้อมูลพวก transaction ต่างๆนะครับเรื่องของ การซื้อขายการส่งของอะไรเงี้ย AI มาแล้วนะครับ AI ตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะเก่งกว่ามนุษย์เรียบร้อยนะครับงั้นเราก็ใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่แล้วกัน ตอนนี้เราเริ่มแยกไม่ออกแล้วนะว่า AI กับคนต่างกันยังไงนะฮะเวลาคุณโทรศัพท์เนี่ย AI มันสามารถคุยกับคุณได้แบบ เรียลไทม์เลย ซึ่งน่าตกใจมาก เวลาผมสงสัยอะไรเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมผมก็ถาม AI นะบางอย่างมันก็มีความรู้มากกว่าเรานะครับแล้วก็ให้มันเป็นผู้ช่วยในการเขียนโปรแกรม 5G ก็มาแล้วนะครับก็ทำให้ความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ การสื่อสารต่างๆมันก็มีปริมาณข้อมูลที่มากขึ้นนะ ดังนั้นเราสามารถใช้รูปแบบ ของ VR AR AI Telemed Big Data นะครับได้ง่ายยิ่งขึ้นนะฮะโดยที่ไม่จำกัดในเรื่องของการใช้สายเท่านั้นนะครับ มือถือทุกเครื่องเข้าถึง Data มหาศาลได้แล้วนะครับ เพื่อ Wi-Fi นี้เร็วกว่าสายนะ บล็อกเชนนะครับ บล็อกเชนก็เป็นเรื่องที่แปลกใหม่นะก็คือคุณสามารถสร้างคริปโตบางอย่างขึ้นมานะครับเพื่อให้มันมี chain มีห่วงโซ่นะครับสามารถ tracing ย้อนกลับได้ บางคนก็ไปทำเรื่องการเงินนะครับพวกบิตคอยอะไรเงี้ยหรือไปทำเรื่องของการทำสัญญา ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดี นะครับมันก็ดีอยู่ ต่อไปคนก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เอกสาร สามารถติดต่อข้อมูลได้นะครับจากการใช้บล็อกเชนตรวจสอบข้อมูลได้ แล้วก็ไม่ได้ตรวจสอบด้วยนี่ด้วยนะ ช่วยกันตรวจสอบทั้งโลกช่วยกันตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบจาก ใครมา certificate ไม่มีแล้วนะต่อไปก็คือทั้งโลกช่วยกันตรวจสอบนะครับไม่ได้มีคนกลาง ดังนั้น มันจะดูน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ National Digital ID นะครับตอนนี้คนไทยก็มีนะครับ ID ต่างๆนะครับต่อไป เราไม่จำเป็นต้องใช้บัตรละ เราใช้มือถือแทนบัตรประชาชนได้เลยนะครับไปเมืองนอกเขาสามารถเช็คได้ว่าคุณเป็นใคร อันนี้ก็ ค่อนข้างรวยนะฮะ IT Security กับ Data Privacy เนี่ย มีความแตกต่างกันนิดนึงครับก็คือว่าเรื่องของ Data Security เนี่ยคือว่าการปกป้องข้อมูลเนาะแต่ Data Privacy คือการ ป้องกัน ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ไม่ให้ใครเอาไปใช้ได้ อย่างคนไทยเนี่ยโดนแฮกกระจายครับเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลนะ call center โทรหาคุณได้หมดรู้ว่าคุณเป็นใคร รู้ว่าคุณมีพิรุธด้านไหน นะครับที่เขาโดนกันไป 2-3 ล้านเนี่ย มันคือเกิดจากข้อมูลที่หลุดออกไปนะครับ เรื่องของฟินเทคการใช้เงินคริปโตเคอเรนซีนะครับบิตคอย crowdfunding ต่างๆพวกนี้ก็จะใช้ มันเปลี่ยนมูลค่าอย่างอื่นให้มันอยู่ในรูปแบบของมูลค่าดิจิตอลนะครับนี่ก็ระวังนิดนึงมันอาจจะโดนหลอกได้นะ ก็เช็คนิดนึง นะครับ ใครจะคิดว่าเราไม่ต้องเช็คเงินสดซื้อของแหละเราใช้ QR code เมืองไทยใช้ QR code นะครับ ประเทศอื่นเขาก็เริ่มพัฒนานะครับโดยที่ให้เงินมันใช้น้อยลงให้มันเป็นรูปแบบของดิจิตอลทั้งหมดเรียกว่าฟินเทคนะพวกนี้ Mobile Payment อย่างเราเนี่ยใช้นะครับแต่ก่อนเราใช้บัตรเครดิตเนาะวันนี้เราใช้มือถือบัตรเครดิตก็ยังอยู่ในมือถือได้เลยนะครับเอามือถือไปแปะแป๊กเดียวเนี่ยมันจ่ายเงินให้เลยเดี๋ยวนี้ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบวันนี้ก็คือเรียนเรื่องของสารสนเทศนะครับ แล้วก็เรียนเรื่องของการ มีความรู้ทางด้าน Digital Literacy นะครับ ก็ไม่ยาวมาก นะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความเข้าใจนะครับ ในเรื่องของการนำข้อมูลไปใช้ ในรูปแบบต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นการเรื่องของการ create สารสนเทศขึ้นมา เราจะมีการบ้านที่ แปลง raw data ให้เป็นสารสนเทศนะครับเช่นการใช้ Excel หรือการใช้ Google Sheet นะครับ ในการ โชว์เรื่องของสารสนเทศพวกนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวจะ ให้พี่ๆศูนย์คอมเขาสอนนะครับ หาเวลาว่างให้พี่ๆเขาสอนให้นะครับ แล้วก็เรื่องของ Digital Literacy นะครับ ที่เราสอบไปแล้วในต้นเทอม นะ อันนั้นแหละสิ่งที่ต้องสอบตอนจบ ปี 4 นะครับ ก็เป็นเรื่องพวกนี้แหละที่เราเรียน นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความเข้าใจนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่นะครับ ในบทที่ 4 นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ